สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม อะไรวะ Racing Master นะครับ เป็นเกมใหม่นะครับเพิ่งเปิด วันนี้เราก็จะมาเปิด สุ่มรถกันนะครับ ผมก็เพิ่งเล่นได้ไม่นาน มา ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ มาเลยจัดมา เปิดมาสีทองหรือเปล่า โอ้โห สีม่วงครับ อะไรวะ ป๊อปปั๊บปั๊บปั๊บ มิตซูบิชิ Evo เฮ้ย Evo แล้วทุกคน Evolution X GSR Evo10 นะฮะอ๋อ ได้ Evo10 เว้ย โอเค มา ผมต้องจัดอีกสักคันแล้ว อีกสักคันจะเป็นไรไปมา มาครับ Lamborghini กับอีก 400 มีกุญแจ 7 จัดครับพี่น้องรออะไร รุ่นนี้ไม่ต้องนะโม3จบครับ กดเลย ป๊อป สีทอง สีม่วงอีกแล้ว โอ้ ไม่ได้เลยนะทุกคน นะ ได้ซุปเปอร์คาร์มาคันหนึ่ง เชฟโรเลต โค เลตเหรอ อะไรวะ โรลี่อะไรวะ อุ้ย ทุกคนขอโทษครับ ไม่พูดคำหยาบ นะ โอเคครับ ก็จบกันไปครับสำหรับการสุ่ม ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ